วัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นพระยืนนะคะ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่2นะคะ เป็นพระเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ ช้างสามเศียรเป็นเหรียญ1บาทรศ127นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เหรียญป่าพ่อนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปคนขี่ช้างแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ นี่เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ องค์นี้จะเลี่ยมใสนะคะรศ127ช้างสามเศียรด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่6นะคะ เป็นสมเด็จเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ ด้านหลังมีรอยกดพระรอดนะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระหูยานนะคะ รายการที่8นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะคะ รวยพันล้านนะคะ ชื่อรุ่นปีพ.ศ. 2564นะคะ นี่ด้านหลังตัวหนังสือคมชัดเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่10นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปีพ.ศ. 2521 ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ รุ่นรวยทันใจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ เป็นเนื้อชุบรักปิดแผ่นทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญทรงเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญรอด้านหลังฉอชิง2ตัวหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ นี่ได้มา2เหรียญนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ลองเลือกดูนะคะ อันนี้จะมีคราบเขียวติดที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นพระผงนะคะ เหมือนคล้ายๆเนื้อว่านนะคะ เนื้อจะชุบรักสีดำรอบองค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 16 นี่องค์นี้นะคะ เป็นพระยืนนะคะ แต่ด้านหลังจะเขียนว่า 26 ศตวรรษนะคะ ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระพุทธโสธรปี 2460 นะคะ เมืองฉะเชิงเทราด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เนื้อผิวออกสีดำๆนะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปี 2521 นะคะ นี่เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อเนื่องนะคะ หลวงพ่อเนือง หลวงพ่อเนื่องเลยนะคะ สองหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสองหน้านะคะ องค์นี้เนื้อผิวหนักนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระเจ้า 5 พระองค์นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2476 นะคะ เหรียญนี้ รายการที่24นะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเลี่ยมโบราณเปิดโชว์ผิวแบบนี้เลย <coughs> รายการที่25นะคะเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะเหรียญนี้ช้างไม่มีเขาเรียกว่าไงนะช้างไม่มีมงกุฎนะคะเป็นเหรียญหน้าหนุ่มขึ้นมานะคะนี่เป็นรายการที่25นะคะ รายการที่26นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นเหรียญทรงคล้ายๆทรงโล่แบบนี้เลยนะคะ รายการที่27นะคะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะปี2513นะคะเอ้ยปี2531นะคะพี่องค์นี้นะเป็นรายการที่27นะคะเป็นเหรียญทรงกลมนะเรียบมาเก็บผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่28นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะทรงเตารีดนะคะนี่หล่อองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ รายการที่29เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะหลวงพ่อทองมาวัดสว่างทาสีปี2518นะคะเหรียญนี้เป็นรายการที่29นะคะ รายการที่30นะคะนี่พระพุทธ25ศตวรรษนะคะ สีนี้เนื้อผิวสวยๆหน้าคมชัดนะคะเลี่ยมกรอบใสแล้วแบบสวยเลยนะสวยมากด้วยองค์นี้นะคะรายการที่30นะคะ รายการที่31นะคะหลวงพ่อโต <coughs> หลวงพ่อโตบางกระทิงนะคะองค์นี้นะนี่แบบนี้เลยเป็นรายการที่31นะคะ รายการที่32นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี2518นะคะ รายการที่33เป็นคุณแผนอุ้มนางนะคะด้านหลังเป็นกุมารทองแบบนี้เลยนะคะ รายการที่34นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเหรียญเสมาไตรมาส59รวยรวยรวยนะคะเป็นรายการที่34นะคะ รายการที่35นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่36นะคะก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ รายการที่37นะคะนี่เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่38นี่เป็นเต่านะคะ รายการที่39นะคะ เป็นปิดตายันยุ่งนะคะ รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ เป็นรายการที่40นะคะ เป็นพระปิดตาฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันดวงนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่40รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ถ้าจะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นช่วงสายๆหรือช่วงเที่ยงนะคะ จะได้พระใหม่มาด้วยนะคะ ก็ยังไงทักมาก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ